อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย อ่ะ มาครับ รอบนี้จัดกินเลนครับผมทุนมา สองพัน บาทเหมือนเดิม จัดทุนหนักเลยนะ กินเลนอีกแล้วเหรอ <laughs> เอ้ย ขอเป็นยี่สิบละกันไปครับ กินเลน กินเลน ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ ก็อยากมีความปังบ้าง ยังไง สวยครับ โอเคมา หูเผื่อฟลุกครับ หาเงินกินปีใหม่ก่อน สวยครับ คอมโบได้ว่ะ อ่ะ เราซื้อเบ็ดสิบไปก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบครับ เซฟตัวเอง ตอนแรกว่าจะไปพันห้า พันห้าก็โหดไป โอ้โห จะจ่ายน้อยว่ะ <coughs> คูณสามครับผมไป โหซื้อฟรีคือเงียบครับ โอ้ยมันเงียบมาก อะไร อะไรยังไม่ได้ถึงไหนเลยเนี่ย สามบาท ของแท้เพื่อน เกินไปเปล่า สามบาทไอ้เนี่ย สิบอ่ะ โอ้ยเชื่อม โอ้ยสิบเอ้ยเบ็ดสิบเมื่อกี้สามบาทเองอะ ตายกู สวยครับ <coughs> โอ้ย โอ้โห ยังคิดอยู่เลยเมื่อกี้ได้สามบาทจริงเหรอวะ <laughs> อย่างเกลือ แล้วก็ไม่กล้าซื้อแล้วเนี่ย อู้ มาไหม มา มาว่ะ มา แต่ตัวจ่ายน้อยจริงดูจากลักษณะการจ่ายนะ ก็ ไม่เท่าไหร่ แปดหมุนครับผมคูณสองรอบนี้ ยังไง สิบมา โอ้ อุ้ยขอสิบ อืมสิบได้ไหม ขอสิบได้ไหม โอ้โห เมื่อกี้ไม่มา เออ มาได้ว่ะ สวย สวยเลยเคมา จัดมาเนี่ยครับ ป๊าบ อืม อุ้ย นั่นแหละ เอาคืนเมื่อกี้ เอาคืนเมื่อกี้นะ สวยครับ ยังไงเค อือหือ ลุ้นลุ้นว่าจะถึง ถึงเป้าหรือเปล่า โอเคมา เหรียญครับ ยังไง ขออะไรก็ได้ที่มันแบบ เอ้ย จักอีหยัง อืม โอ้โห ตัวนี้สักเม็ดสักตัวหนึ่งก็ได้นี่ โอเค คูณยี่สิบห้ารอบนี้หวานเจี๊ยบครับ สามพันหกร้อยเจ็ดบาท อ่ะ ไปกันต่อตอนนี้มันยัง มันยังไปต่อได้อะ สวยครับ มายังไง อุ้ย เขียนเรียนได้วะวันนี้ สวย มายังไง มีวายเชื่อม โอ้โห คิวมา อือหือ อุ้ย มา คูณน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้าฟรีได้แจ๋วมาก มาเบ็ดสามสิบสองรอบแล้วเมื่อ เฮ้ย มันต้องดีดี สวย อุ้ยจับครับ ยังไง เคมา อือหือ คอมโบไหม น่าอยู่นิดนึง จัดมาอีกเม็ดป้าพอให้เอ้ย วายเชื่อมยังไง สิบ สิบ สิบนิดนึง อือหือเคมา สิบนิดนึง โอ้ โห หวานเจี๊ยบ ปังมาก ใช้คำว่า คำว่าดีเลย เพราะว่า โห นานๆจะเจอกิเลนแบบนี้นะ อื้อหือ เข้าฟรีโคตรง่าย โอ้ย ปาบปาบพอให้ยังไง อื้อหือ นิดนึง โอ้โห อ่ะยังมีแบบได้เรื่อยๆนะ ยังมีแบบได้เรื่อยๆครับสวยมาดิอีกอีกสิบบาท สิบได้อยู่ยังไง ยังไง มาดิ ป๊าบยังไงอุ้ย โอ้ย โอ้ยวันนี้มันดีว่ะ กิเลนมันดีว่ะ โอ้หลังจากที่ยับมาหลายวัน วันนี้มาทรงดีเฉยโอ้โห คูณยี่สิบเก้าว่ะเพื่อน จัดมาอีกป้าบว่าอีกเอ้ย โอ้ยยัง ยังลุ้นอยู่แปดพันแปด โอเค คูณที่สามสิบเอ็ดทั้งหมดสิบสามฟรี สี่พันเจ็ดสิบบาทครับผมตอนนี้แปดพันแปด จะไปต่อให้ถึงหมื่นไหมมันจะถึงไหม เออขอปลายนะปลายแปดร้อยแล้วกัน เลขกลมๆ เผื่อฟุก เผื่อเผื่อแบบ ฟุกโบ๊ะบะ สวยครับ มาดิ มาดิเฮ้ย อู้ เราจะยังไม่ซื้อฟรีนะ คือมันเข้าเองมันดีอ่ะจะซื้อทำไมอ่ะมันคุ้มแล้วนะ <laughs> คุ้มค่าไอ้เหี้ยคุ้มค่าแล้ว ปลายนะขอขอเล่นปลายครับผม รอบนี้ไม่ไม่ถึงหมื่นไม่เป็นไรครับผม เออเอาคืนหน่อยโดนหนักเลยช่วงนี้ เอา save ตัวเองได้มากได้น้อยก็ถือว่าเป็นกำไรนะไม่จำเป็นต้องแตกหมื่นแตกแสนนะผม ขอแค่แบบ หอมปากหอมคออ่ะ เออเจ็บมาเยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่าเจ็บ <laughs> ยังไง ขี่มาสวย อืมยังไงยังไง เจเจมาได้อยู่ยังไงยังไงอืมมาวายเชื่อมยังไงยังไงอืมมา อืมยังไง อืมมวยหนึ่งเม็ด แปดพันหก ป้าไป อุ้ย อ่ะโอเคแปดพันล้วนๆ แปดพันล้วนๆ อ่ะเราไม่ไปต่อแล้วนะ ก็คือเล่นไปให้มันจบไป จัดเบ็ดร้อยไปเลย ใจเรามันถึง อ่ะโอเครอบนี้ถือว่าภาพโดยรวมนะกิเลนก็ ก็คือเข้าฟรีเบ็ดสามสิบให้สองรอบสองรอบก็คือถือว่าดีมากเลยนะ โอ้โหนานๆจะเจอกิเลนใจดีอย่างนี้ อ่ะ เรามันก็สายไม่โลภมากอยู่แล้วเนาะ จะแตกหมื่นแตกแสนอะไรก็ช่างเขานะเราแค่ ขอเอาคืนบ้างนะเพราะว่าก็เจ็บมาเยอะเหมือนกัน เอาเป็นว่ารอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อนพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนนะผมกับสวัสดีครับ